โอ้
ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำนะครับกับร้าน Goldentermgame บริการเติมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกตั้งมากมายสามารถเติม UC เกม PUBG Mobile ราคาถูกไวปลอดภัยสามารถเติมได้ที่เว็บและ Line Goldentermgame มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมงอยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Goldentermgame เท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะสวัสดีครับทุกคน
ตีหนึ่งลงมากลาง
กินข้าวกันหรือยังครับ มีคนเปล่าน้องชายไม่มีนะครับข้างล่างนะอาจจะเป็นบอทนะน้อง
อืม ลงแล้ว
อย่าไปซีเรียสนะครับเล่น Ultimate Royale นะซีเรียสไปนะครับก็มีแต่จะทุบโทรศัพท์เปล่าๆนะ มีเบอร์3เบอร์1นะครับเราก็อุ่นใจนะครับเพื่อนลงตรงนู้นนะ เพื่อนน่าจะเป็นงานกันอยู่นะครับ
ไม่เดินเดินเลย
ผมว่า มีพี่ๆหลายคนนะครับทักเข้ามาถามผมนะครับว่า หูฟังเนี่ยใช้ของรุ่นอะไรนะครับสามารถปักได้ที่ ลิงก์ข้างล่างเลยนะครับตรงหน้าผลิตภัณฑ์นะครับสามารถกดเข้าตะกร้าแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ ไม่เกิน200นะครับถ้าเกิดว่าเรามีโค้ด แจกฟรีนะครับแจกฟรีหมายถึงว่าส่งฟรีนะแจกฟรีเลยวะ ไม่ใช่นะครับแล้วก็ถุงนิ้วนะครับผมใช้เป็นถุงนิ้วของ ibis นะครับ
ใช่พี่
เป็นแบบถุงนิ้วที่แบบดีมากๆนะครับแบบผ้าใยเขาแบบดีมากอ่ะคือแบบผมบอกเลยนะมันต้องลองใช้จริง คือตอนแรกอ่ะพี่คิดว่าเพื่อนตึงนะแต่ตอนเนี้ยเริ่มแปลกๆแล้วว่าน้องทำไมเพื่อนหายไปตัวนึงละ
ไปฝั่งโน้นแล้ว
คนหนึ่งไม่ใช่ตัวหนึ่ง พี่เห็นแล้วตัวหนึ่งแต่ว่ายิงไม่ได้อะมุมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอ้า เราติ่มใช่ไหมน้อง พี่อยากเล่นแบบติ่มๆอ่ะ
แล้วติ๋มกลับเว้ย
ไม่ต้องยิงนะน้องไม่ต้องยิงแบบแอบเลยอ่ะ
เจอแล้ว
แอบติ่มอ่ะรู้จักว่าแอบติ่มเออโอเคน้อง
Marked a location.
ซ้ายมาตัวหนึ่งนะบ้านเนี่ย
Marked a location.
บ้านซ้ายเนี่ย ติ่มก่อนนะติ่มก่อนเดี๋ยวขอตัวหลังอะเอาตัวหลังก่อน
เพื่อนลากไปตัวนึงปะ
เจอตัวตึกกลางหนึ่งตัว ซ้ายบ้านนกฮูกหนึ่งตัวแล้วก็มีข้าม
มาแล้วตัวนึง
ไปละข้ามไปตรงบ้านฝั่ง ฟ้าเรียง ซ้ายตัวหนึ่ง
Watch out!
พี่ยิงได้นะตัวเนี้ย
เดี๋ยวผมดูตัวนี้
ซ้ายหนึ่งนะ
หัวแตก
น็อกสอง
ลอกปะ
ซ้ายเหลือตัวเดียวเล่นซ้ายก่อนได้ปะ
เหลือหน้าผมอ่ะ
ขวาปล่อยไปเล่นซ้ายก่อน ขวามันยังไม่เดิน
พี่ดูตัวหลังผมดูตัวหน้า
เล่นซ้ายก่อนอะ อยู่ตรงไหนอะ
มันหนีบปะ
โอเค
จะดูให้
เสียงอยู่ข้างล่าง ข้างหน้าพี่
หลังมานะพี่
น็อก
เดี๋ยวหลัง
ตาย เหลือฝั่งนู้นนะ น้อง
เสียงมาแล้วบนหลังคาพี่
ตัวท้าย อ้าวขึ้นแล้วเหรอ ไวจัด พี่มั่นใจพี่อ้อมขวาให้ได้บอลร้อนนะเดี๋ยวดูฮะ เฮ้ยไม่ได้วะ มันเห็นอ่ะพี่ต้องปีนก่อนน้องเราแบบ มุมไม่สวย ต้องให้พี่ปีนก่อนถ้าปีนปุ๊บเล่นได้เลย
ไม่โดดลงเหรอ
ลงแล้วว่ะ ลงไปแล้วอ่ะ เจอแล้ว อุ้ยโอ้สวยน้อง
ตาย
อะไรครับเนี่ยแทนยังไม่เร่งเลย
มาน้องมา
พี่ว่าการติ่มของเรามันสุดยอดมันต้องใช้ พี่ว่าเราเล่นติ่มๆแบบนี้แหละนะ เป็นสไตล์การเล่นของเรา
แค้นจัดอะ
2-4เอาเรื่อง
ต้องเก็บกดมาสองสามตา
กระดาษมี 2แล้วเนี่ย
ไปไหนเนี่ย
ไปหาคนกัน พี่ว่าเราไปแถวขอบวงฝั่งนั้นมันน่าจะมีคนเพราะคนติ่มๆเขาชอบอยู่กันตอนแรกบอกว่าคนติ่มๆเราก็ติ่มนี่หว่า
เอ้ยมีคนพี่
เออขวาน้องมีคนอะ
มันเต็มตี้นะพี่
มันพี่มั่นใจมีกี่ตัวนะ
นี่แม่งไม่ขยับเลย
ไม่ใช่บ้านนี้ บ้านตรงข้าม
เฮ้ยปาโมกแล้ว
อาจจะชั้นแรกหรือชั้นสองอะ
ไม่มีเน็ตว่ะ
ไม่มั่นใจกี่ตัว
เฮ้ย
แต่เสียงมันเหมือนมีตัวเดียวนะ
ผมไม่น่าใช่นะพี่
อยู่ข้างล่าง ปะ ข้างนอก
โดดมาแล้ว
เสียงฟังยาก เฮ้ย
พี่ขึ้นรถพี่
เฮ้ยน้องมันไปแล้วจะระเบิดแล้วนะ วิ่งหลบแล้ว
วิ่งหลบเนินวะ
วิ่งหลบเนินอ่ะเอารถมาดิ ไว้ได้ไม่ไกลหรอกอยู่แถวนี้แหละ ฝั่งซ้ายนั่นแหละ จะได้ไม่ไกลหรอก
ไปแล้วอ่ะ
แถวนี้แหละ ไม่โผล่มาหายไปไหนวะ
ออกหลังเลยเหรอพี่
พี่ว่าบ้านกลางวงบ้านซ้ายมันก็น่าเล่นอยู่นะพูด บ้านเนี้ยน่าเล่นเฮ้ยเอ้า
มีพี่ โอ้โห
น็อก3
ในบ้านพี่
บ้าน ตายหมดดิเอาดิมาดิเฮ้ยน้อง รถมา พี่ง้างเน็ตไม่ทันแล้ววะ น็อกหนึ่ง อุ้ยโอ้โหวุฒพี่ไม่โดนเลยน้อง สวยสวยจัดสวยจริง
มาดิวะไอ้เหี้ย
เอาจัดน้อง2-4เองว่าไงวะ
ไอ้สัสสองตียังไม่ลง
สองตี้อ่ะลุมอ่ะลุมสกรรม เป็นไงยังอยู่อ่ะ บอกแล้วน้อง ไม่ธรรมดาพี่อ่ะ ไม่ธรรมดาอ่ะไม่ธรรมดา ไปดีกว่า รถใครเขามาพ่นสีก็อดซิลล่าข้างหลังเลยน้อง เอาซะเฟี้ยวเลยสวยจัดเลย วง10 กว่าวิ เหมือนจะบีบขึ้นภูเขานะครับภูเขากระดูก คนเขาเรียกกันอย่างนี้แต่ผมไม่รู้ว่าเรียกกันจริงหรือเปล่า
ใช่เหรอไม่เห็นอ่ะ
ผมเห็นแวบๆเหมือนกัดก้ามันมีคนปีนอยู่บนชั้น3อยู่เมื่อกี้ อันนี้ผมพูดเรื่องจริงเมื่อกี้มันมีคนปีนจริง นั่นไง นะปีนอยู่นะ
มีเหรอ
ยังมีอยู่อีกเหรอโอ้โห โอ้เขาไม่เข้าวงกันเหรอนะ เดี๋ยวลองอ้อมซ้ายไปดูกัน ถ้าแต่วงกลับที่เดิมมันเล่นที่เดิมก็ได้นะเนี่ย
เออว่ะ
เออ
เออมันออกมาแล้วพี่
เอ้ยเอ้า ต้นไม้นี่มาไงวะ
มันตามมาแล้วพี่ มาแล้ว รถสองคัน
กลับที่เดิมมันก็สวยอยู่แต่แบบ มันไม่ค่อยโอเคมันนะมันรับยากอ่ะเฮ้ยเดินโล่งๆอ่ะ
มันจอดบ้านมั้ย
อุ้ยคมจัดน็อกหนึ่งน้อง เอาจริงว่ะการเปิดน็อกว่ะ
มาเต็มที่นะ
ต้องทำแล้วเนี่ย ต้องเล่นแล้วเนี่ย บ้านขวาเนี่ย สองชั้นขวาสโมก
เฮ้ย เอาดี
ต้องเล่นแล้วเฮ้ย
เฮ้ยทีมเลยเหรอเอาดี
เอ้า รถเป็นไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้านี่ไงไม่ใช้ไง ไม่ใช้น้ำมันนั่นไง
ยิงแปลก
โอ้ คือพี่ไม่ตั้งใจไว้น้องคือพี่ตั้งใจจะทิ่มเอ้ยยิงฟรี
ๆดีนะมันไม่ยิง
น็อกตัวหนึ่ง พี่ โอเค พูดพี่ชิดบ้านเองครบนะ
เจ็บจัดเลยเปรี้ยวเลย
สวย พี่ง้างเน็ตได้น้อง
มันไม่วัดอะ
บ้านนี้ง้างเน็ต บ้านนี้ง้างเน็ตได้
หลังบักกี้ตัวนึงพี่
แป๊บนึง อย่างนะอย่างนะ อาจจะโดนในสโมกมันมีหลังสโมกด้วยนะน้องขวาอาจจะโผล่ขวา
ผมอ้อมเนินนะ
ลงเนินต่ำขวาล่างไปอะไหลๆไปไหลๆไปหน่อย มันยังไม่รู้พี่ว่าพี่อยู่ตรงรูนี้
โอ้โหแม่งทิ้งคูณสี่
มีบ้านซ้ายหลังอะด้วย ไม่มั่นใจอาจจะตัวหรือ2ตัวแล้วก็บ้านขวา2ตัว
รู้อยู่พี่
ชั้นล่างรู้สึกเหมือนชั้นล่าง แล้วก็ตรงระหว่างราวบันได ข้างบน
หลังบ้านน้องพี่
น็อกไป2แล้วนะโดนระเบิดน็อก2ละ
สวยพี่
พี่ว่าเอาปืนยิงอันนี้
ผมเน็ตนะ
โอเค โอเคมันค่อยโล่งหน่อยโอเคเพื่อนมันกำลังไปชุบ
มาดูหลังยิงนะ
ไม่โผล่
ผมเดินนะ
เรียบร้อย น็อกเท่าไหร่เนี่ยน็อก2เหรอ
มันซ้ำผมวะ
พี่ง้างเน็ตน้องชาย มีตัววิ่งเข้าไปแล้ว
อยู่ตรงบันไดเลยพี่
โอเคน็อกน็อกน็อก เอาหมดเรียบร้อยดิ
โอ้
เพิ่งหมดระเบิดอีกลูกครับเป็นไงระเบิดเก็บหมด
ไม่เป็นไร ชิว
สุดจัด ระเบิดเก็บ4 โอ้โหหวานเจี๊ยบหลอมๆคือพี่บอกแล้วไม่มีใครเอาพี่ลงหรอกจังหวะเนี้ย
เชื่อแม่งนั่งชุบกันตรงนี้ ผมนึกว่ามันไม่ชุบไง
คือพี่ร่างมัน top form น้องการลงการเล่นสไตล์เนี้ยต้อง ไปลงแล้วระดับอะ อบต.น้อง พี่ลงไปพี่ก็กลัวไง กลัวแพ้ ดีว่ะ
เหมือนมันต้องขับซ้ายยิงอ่ะ
สุดยอดนะครับคุยคนเดียวเก่งมากใช่ไหมคุณผู้ชม ผมว่าบ้านนี้แหละมันมีประเด็นอะ คือบ้านนี้มันเป็นบ้านที่ดีนะเราสามารถเข้าไปอยู่ได้คือคนมันเหลือแค่9คนอะ จะติ่มอยู่ในบ้านแล้วก็รอเขามาชาร์จก็ดีนะครับเป็นเรื่องทางเลือกที่ดีผมคิดว่า แต่ผมไม่มั่นใจว่าเขาจะมีเจ้าของบ้านหรือเปล่าเพราะว่าเราเห็นรถส้มคันนั้นน่ะสิ โอเคผมได้ยินเสียงนิดหน่อยแล้วอาจจะมีตัวนะครับตัวหนึ่ง ก็คิดว่าถ้ามันมีมากกว่า3ตัวเนี่ยมันน่าจะออกมาแล้วเว้ยแต่ว่าไม่ออกมา ฮะ อะ
ครับ
อะอะตายแล้วเหรอ อะ เม็ดเดียวเองนะฮัลโหลคิวเดส 0.7 มันแบบเม็ดเดียววะ ตายเหรอ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า